สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ตุ้มสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ จะพามาชมรถเก๋งราคาถูกผ่อนสบายกระเป๋านะคะ แค่วันละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เป็นเจ้ามิตซูบิชินะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เกียร์ธรรมดา ใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ อาจจะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าเจ้าคันนี้นะคะเป็นสีดำเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าเดิมโรงงานสวยกริบใสกริบเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดดำนะคะ โลโก้มิตซูบิชิอยู่ครบนะคะอ่าในส่วนด้านข้างรถจะสวยแค่ไหนมาชมกันต่อค่ะ ในส่วนด้านข้างของตัวรถนะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นล้อแม็กแถมให้เลยนะคะ ขนาดขอบ สิบห้า นะคะ เป็นแม็กคันนี้แม็กแถมให้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบๆเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวที่หูกระจกด้านข้างทั้งสองข้างนะคะอ่าสวยเดิมกริบเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ มาเดี๋ยวเราจะพามาชมในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ในส่วนด้านท้ายรถนะคะ จะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ โลโก้มิตซูบิชิมิราจอยู่ครบเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะอ่าสามารถจุของเดินทางได้นะคะสำหรับรถเล็กคันนี้ก็มีที่เก็บของมีในส่วนด้านท้ายรถสามารถเก็บของได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในกันต่อเลยนะคะ ในส่วนภายในของตัวรถนะคะ คันนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ และกระจกข้างปรับไฟฟ้ากระจกพับไฟฟ้านะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ระบบเกียร์ห้าสปีดนะคะ ส่วนแอร์เย็นฉ่ำนะคะ เครื่องเล่นสามารถเล่น อาร์ค ยู เอส บี ได้นะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ มาในส่วนเบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะคะ เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ผ่อนแค่วันละร้อยกว่าบาท สนใจทักมาเลยค่ะ มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันต่อค่ะ ในส่วนห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะคะ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ คานหน้าเดิมโรงงานเลยนะคะ น็อตเดิมทุกจุดเลยนะคะ คุณลูกค้าใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ เนี่ยแผ่นกันความร้อนยังอยู่นะคะ มอกแผ่นเพจอยู่ครบเลยนะคะใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับค่างวดแค่วันละร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวราคาเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้จะเป็นเจ้า มิตซูบิชิมิราจนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเปิดตัวที่ หนึ่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือผ่อนเพียง สามพันสามร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีและบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามามีบริการไปทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านนะคะ มีบริการฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปีแถมให้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า วันนี้สวัสดีค่ะ